กับผมนายหลอดบุตรดีงามนะครับ ตอนนี้ก็ ทำประกอบอาชีพครับซ่อมรถนะครับ ค้าขายนะครับผมขายลอตเตอรี่นะครับผม ก็ตั้งแต่วันแรกก็ได้เข้ามาอบรมมาเรียนรู้นะครับ ก็เรียนรู้ก็ได้ความรู้สิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ แล้วก็ได้ ความรู้ตัวนี้นะครับก็ปฏิบัติใช้ทุกวันนะครับผมประจำวัน ก็อย่างตัวอย่างที่เรียนมานะครับ ก็หลายอย่าง ก็คือเมื่อก่อนไม่รู้เลยนะครับ อย่างเข้าซุ้มเนี่ย ก็ไม่รู้ไม่เคย แต่พอได้มาเรียนแล้ว ก็ คล่องพอใช้ได้ครับผมมาพบเพื่อนแล้วมาเจออาจารย์ครูอาจารย์นะครับกับคณะ นะครับทางวิทยาลัยนะครับก็ มาแล้วก็ประทับใจนะครับที่ได้ให้ความรู้กับพวกผมนะครับ ผมคาดหวังไว้ว่าถ้า ตัวนี้นะครับ ก็จะได้ไป มีความรู้ติดตัวแล้วก็ ไป บอกต่อนะครับ บอกต่อสอน คนที่ไม่รู้นะครับ ที่เขาต้องการอยากรู้นะครับ ก็ จะให้ ส่งต่อครับผม ขอขอบคุณนะครับ อยากขอบคุณทางวิทยาลัยนะครับ ที่มีโครงการดีๆนะครับ ที่ให้ ได้ จังหวัดสระแก้วนะครับ จังหวัดสระแก้วได้ให้คนพิการกลุ่มของคนพิการของจังหวัดสระแก้ว ได้ออกมาแล้วก็ได้มาเรียนรู้ทักษะนะครับ กับชีวิตการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย คนพิการจะอยู่บ้านแล้วจะไม่มีความรู้อะไรเลย แต่ทุกวันนี้พอได้ทางวิทยาลัยให้ความรู้ตรงนี้แล้วนะครับ เรียนตรงนี้แล้ว มันคาดหวังแล้วมันสมหวังอะครับผม ขอขอบคุณมากครับ